อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับนะ ก็ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับ วิธี การเลือกซื้อนะครับค้อนปอนด์นะครับสำหรับตีมีด นะครับ คลิปนี้นะครับ สำหรับช่างมือใหม่นะครับ นะก็วิธีการเลือกใช้ ค้อนปอนด์นะครับนะว่าเราจะใช้ รูปแบบไหนขนาดเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับนะ ก็เดี๋ยวแต่ว่านะครับย้ำนะครับ สูตรนี้นะครับจะไม่ตายตัว นะครับ ก็แล้วแต่ช่างแต่ละคนก็จะ ชอบ นะครับ ค้อนปอนด์ในรูปแบบแล้วก็ น้ำหนักที่ไม่เท่ากันนะครับนะ เดี๋ยวนะครับ ขอตั้งนะฮะจะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นค้อน5ปอนด์นะครับนะ ตัวนี้ผมจะใช้ตี เหล็กนะครับเหล็ก แหนบนะครับนะ เวลาเราขึ้นรูปตีให้มันแบนต้องใช้น้ำหนัก5ปอนด์นะครับนะแต่ว่าสำหรับผมแล้วผมคิดว่า5ปอนด์นะครับน้ำหนักมันหนักเกินไปนะครับสำหรับผมนะครับนะ เวลาเราตีเนี่ยมันทำให้ปวดแขนนะครับนะเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูตรงไหนนะฮะ เดี๋ยวครับ 5 lb ก็คือ5ปอนด์นะครับ ค้อนปอนด์นะครับถ้าจะให้ผมแนะนำนะฮะ ผมแนะนำเป็น4ปอนด์นะครับ กำลังพอดีนะครับนะสำหรับ ตีเหล็กขึ้นรูปนะฮะเพราะว่ามันจะ ใช้น้ำหนักนะครับแต่ว่าสำหรับผม5ปอนด์นี่มันหนักเกินไปนะครับนะเวลาเราตีมันเมื่อยมือนะครับ นะ ฮะ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเอาไว้ ไม่เหมาะสำหรับการตีขึ้นรูปนะฮะเพราะว่าน้ำหนักมันเบาตัวนี้ น้ำหนักเนี่ยฮะ เห็นไหมเนาะครับเนี่ย ครับ2ปอนด์นะครับนะ ตัวนี้เอาไว้แต่งคมแต่งอะไรนะครับนะ ครับ แต่ง นะครับนะ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็น3ปอนด์นะครับนะ เนี่ย อันนี้ผมสั่งซื้อ เขามาส่งเมื่อวานนะครับนะ ก็เดี๋ยวจะหาด้ามหาไม้มาใส่ นะครับ เอาไม้มาใส่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ คือ น้ำหนักเขาจะพอดีนะครับนะ มันจะเหมาะสำหรับการ ตีมีดเก่านะฮะ3 ปอนด์นะครับนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ตายตัวนะครับนะ มันแล้วแต่ช่างจะเลือกใช้นะครับนะ ครับ ส่วนผมก็ตอนแรกผมใช้ <laughs> 2 ตัวนะครับนะ5 ปอนด์กับ2 ปอนด์นะครับ แต่ตัวนี้ผมเอาเป็น3 ปอนด์นะครับคือพอดีเลยนะครับนะ น้ำหนักพอดีครับ นะฮะ เนี่ยหน้าก็สวยนะครับเรียบ นะครับเนี่ย หน้ามันละเอียดนะครับเสมอ นะครับทั้งสองฝั่งนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ย3 ปอนด์ นะครับ อ่ะ ส่วนคลิปนี้นะครับก็ นะครับ อันนี้ผมไม่ตายตัวนะฮะแล้วแต่ช่างแต่ละคนจะเลือกใช้ นะความชอบไม่เหมือนกันนะครับนะฮะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย5 ปอนด์เนี่ยผมคิดว่ามันหนักเกินไปนะครับเอา4 ปอนด์จะพอดีนะ เพราะว่าการตีเหล็กตีมีดนะมัน เราไม่ต้องตีแรงนะฮะนะครับใช้ น้ำหนักเบาๆเอาก็ได้นะครับ นะครับเนี่ย ตัวนี้ก็เอาไว้แต่ง นิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่งรูปทรงนะฮะตัวนี้เพราะว่ามันเบา2 ปอนด์นะครับนะแต่ตัวนี้ เอามาแต่งไม่เหมาะนะครับเพราะว่ามันมีน้ำหนัก กว่าตัวนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ขนาดก็ใหญ่กว่านะครับเนี่ย นะครับจะเปรียบเทียบ นะฮะ นะครับ ตัวนี้3 ปอนด์ตัวนี้2 ปอนด์นะครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับ นะครับ อ่ะนะฮะคลิปนี้นะครับก็ ขอฝากนะครับ สำหรับช่างมือใหม่ นะครับ ที่กำลังจะ ยังแบบว่า ยังคิดไม่ออกนะว่าจะเอาค้อนปอน แบบไหนนะครับนะ ค้อนปอนมันก็จะมีแบบสามเหลี่ยมนะครับ แบบนั้นเอาไว้ตียืดเหล็กนะครับให้มันยาวนะฮะตัวนั้นจะเหมาะนะครับ นะฮะ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือ เวลาเราจะเอาเหล็กมาตัดเหล็กนะครับมันจะ เวลาเราเอาตัวนี้มาตีมันจะ มีน้ำหนักนะครับนะข้อดี ส่วนข้อเสีย คือมันน้ำหนักมันเยอะนะครับ5 ปอนด์ นะครับ แต่ก็มันแล้วแต่คนนะฮะบางคนก็ ตัวใหญ่บางคนตัวเล็กนะครับ ก็น้ำหนัก ความแข็งแรงก็ไม่เท่ากันนะฮะ อันนี้ก็ ไม่ตายตัวนะครับ แล้วแต่ช่างแต่ละคนนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมชอบนะครับนะ 3 ปอนด์นะครับ คือขนาดพอดีนะครับ น้ำหนักพอดีเลยนะครับนะ ตอนนี้ผมถือเนี่ยกล้ามผมขึ้นนะฮะ เพราะว่าน้ำหนักมันมี แต่ตัวนี้มันเบานะฮะ มันตีเหล็กเนี่ยมันอีกอย่างก็หน้ามันเล็กนะครับ กว่างานจะเสร็จเนี่ยใช้เวลานานนะครับ แล้วก็น้ำหนักเขาไม่เยอะนะฮะ แต่ตัวนี้มัน น้ำหนักพอดีนะครับนะ ครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้ตี ขึ้นรูปอย่างเดียวนะครับนะ เพราะว่า มันมีน้ำหนักนะครับนะไม่เหมาะเอามาตี แต่งทรงอะไรนะฮะ แล้วก็มีดเก่าก็ไม่สามารถตีได้นะฮะเพราะว่าน้ำหนักเขามันเยอะนะครับนะ เพราะว่ามีดเก่าเราค่อยๆตีค่อยๆนวดนะครับ นะเพราะว่าเหล็กมันก็อาจจะไม่ดีนะฮะ เพราะฉะนั้น ผมแนะนำ3 ปอนด์นะครับ ถ้า เอารุ่นใหญ่นะครับ เอามาขึ้นรูป ผมแนะนำเป็น4 ปอนด์นะครับ จะพอดีนะ แต่5 ปอนด์มันหนักนะครับสำหรับผมนะครับ นะฮะคลิปนี้ก็นะครับ ฝากเอาไว้แค่นี้นะฮะเดี๋ยวเจอกัน ต่อไปนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีงานอยู่นะครับ งานตีมีด นะครับนะ ครับก็สวัสดีนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ